วันนี้มานั่งอยู่ในแปลงมันสำปะหลังอายุเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นเองฮะย้ำนะครับว่าหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง ต้นสวยมากครับ เสมอกันเป๊ะเลยครับ นี่ฮะ เจ้าของแปลงอยู่กับเราเรียบร้อยครับ แล้วก็ขุดดูการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังให้เราดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทักทายกับเจ้าของแปลงก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมชื่อนายแดงรัตนารักษ์ครับอยู่บ้านหนองสมอตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อืมนะครับ แปลงมันของพี่กี่ไร่เนี่ยตรงนี้
สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับ
โอ้โหนะครับ มันอายุกี่เดือนละ
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆพอพอจะทราบไหมว่ามันพันธุ์อะไรเนี่ย
ครับ ผมไปซื้อพันธุ์เข้ามาเขาว่าแต่ แปดหนึ่งครับพันแปดหนึ่ง
อืม
หรือระยองเจ็ดสองนะครับ
อ่าแปดหนึ่งหรือเจ็ดสองนะครับอ่า
ครับผม
กั้นแต่ที่แน่กั้นแดงนะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูฮะ นี่นี่ฉีดไปกี่ครั้งเนี่ย
สองครับ
สองครั้ง
ครับ
<laughs> นี่นี่เคยเคยเห็นว่ามันอายุเดือนเดียวมันโตลากยาว เริ่มลงหัวแบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
เห็นครั้งแรกที่ขุดดูเมื่อกี้เป็นไงรู้สึก
ดีใจมากครับ
อืม
น่าจะได้หกเจ็ดตันแล้วครับ
นี่นะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าประมาณสักหกเจ็ดตันนี่พึงพอใจละ
ครับผม
ที่ผ่านมาเราได้อยู่ประมาณเท่าไหร่
สามสี่ตันครับ
สามสี่ตัน
ครับ
โอ้โห นี่คือถือว่าผลเป็นผลผลิตที่น้อยนะครับสามสี่ตันสำหรับเกษตรกร
ครับ
นะครับ เพราะว่าสามสี่ตันก็ไร่หนึ่งหกเจ็ดพันเองเนาะ
ครับผม
ขายออกมานะครับ มันต้องได้สักหกเจ็ดตันมันจะได้หมื่นกว่าขึ้น
ครับ
นะครับอ่ะแต่ที่แน่นะครับ ฉีดไปประมาณกี่ครั้งเนี่ย
สองครับ
สองครั้ง
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
ลากรอบตัวหัวรอบด้านมาแน่ๆครับ แบบนี้นะครับ มาแน่ๆครับ ลากยาวมากครับ เกินคืบแน่นอนฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามของของพี่แดงเนาะ
ครับผม
นะว่า อ่ามันสำปะหลังของพี่เนี่ยจะมีผลผลิตดั่งใจตามเป้าหมายหรือไม่
ครับ
อ่า แล้วคิดว่าอย่างนี้จะลดการใช้ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
สักครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่า ถือว่าเริ่มต้นลดต้นทุน
ครับผม
นะครับ ปุ๋ยแพงไหมตอนนี้
วาย <laughs> ลูกละพันกว่านะครับ
<laughs> นะก็เป็นที่หนักอกหนักใจของเกษตรกรนะครับ ราคาปุ๋ยแพงช่วงนี้ก็เสริมด้วยฮอร์โมนเอาเนาะ
ครับผม
นะนะครับ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนครับ แต่ที่แน่ผลผลิตนะครับ ต้องมาครับอ่า